螺旋丸。万華鏡写輪眼。俺は波風みな。
畑かかし。
うちょマドラだ。内葉サスケ。
ये कैसे हो गया?
ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมนารูโตะนะครับหลุดมาแบบรัวๆเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดนารูโตะนะครับเนาะหรือว่าชุดอาจารย์นารูโตะนะครับเนาะหรือว่าหลายๆชุดนะครับที่แบบว่ามีอยู่ในนารูโตะนะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนก็อยากรู้นะครับว่าจะมีชุดไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาบ้างนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีข่าวหลุดมาอีกแล้วนะครับเนาะหรือว่ามีคลิปหลุดมาอีกแล้วนะครับทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับเนาะตอนเปิดคลิปมานะครับเนาะก็พี่บอกไปแล้วนะครับเนาะว่าชุดที่จะอัปเดตเข้ามานะครับมีแต่ชุดเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นชุดที่เป็นตัวหลักนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ห้ามพลาดแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีหรือว่าของใหม่ๆหรือว่าอยากรู้กิจกรรมนารูโตะนะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะคลิปนี้นะครับมีคำตอบแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะถ้าอยากรู้นะครับคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกให้ละกันนะครับว่ากิจกรรมตัวไหนนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่าถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกเพชรแบบฟรีๆละกันนะครับเนาะและวันนี้มีการแจกเพชรนะครับคลิปตอนเย็นนะครับเนาะบอกไว้ก่อนเลยละกันนะครับเผื่อทุกคนเข้ามาไม่ทันนะครับก็คือคลิปตอนเย็นวันนี้พี่จะมีการแจกเพชรนะครับเนาะสรุปที่ผ่านมานะครับว่าคลิปไหนถึงหรือว่าคลิปไหนมีคนดูเยอะบ้างนะครับเนาะและตอนเย็นวันนี้จะมีการแจกเพชรให้นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็คือสิ่งของที่จะอัปเดตเข้ามาแน่นอน 1,000% นะครับก็คือ1เลยเป็นท่าวิ่งนารูโตะนะครับเนาะ2เลยเป็นหน้ากากตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะเข้ามานะครับ3เลยนะครับเนาะก็เป็นดาวที่แบบว่านารูโตะใช้นะครับเนาะแล้วก็4เลยนะครับเนาะก็เป็นท่าเต้นหรือว่าท่าทางนะครับแล้วก็5เลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของผ้านะครับเนาะพาดหัวนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่รู้นะครับเนาะก็ตามนี้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่า หลายๆคนนะครับเนาะก็คือยังไม่รู้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาหรือว่ากิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของหน้ากากตัวนี้นะครับที่แบบว่าพี่รีวิวไปนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาเป็นประมาณนี้นะครับเวลาเราใส่นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนมาเท่หรือเปล่านะครับสำหรับพี่นะครับถ้าเป็นแฟนคลับนารูโตะนะครับพี่คิดว่าเท่มากๆนะครับเนาะเพราะว่าหน้ากากตัวนี้นะครับเนาะทุกคนต้องอยากได้อยู่แล้วนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้นะครับเนาะดูเหมือนว่าจะมาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยอะไรก็เป็นสายเติมได้เหมือนกันนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าน่าสนใจจัดๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของหน้ากากนะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้เห็นกันแน่นอนนะครับเนาะหลังจากกิจกรรมนารูโตะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะรับประกันเลยนะครับว่าทุกคนจะได้สุ่มได้ใช้แน่นอนนะครับเนาะก็เข้ามาแน่นอน1,000%นะครับเนาะเพราะว่ามีข่าวหลุดออกมาแล้วนะครับเนาะหรือว่ารูปหลุดออกมาประมาณนี้แล้วนะครับทุกคน และพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าเป็นชุดนารูโตะนะครับเนาะที่แบบว่าได้เห็นนะครับเนาะหรือว่าได้รู้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นคลิปหลุดออกมาจากต่างประเทศเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับชุดนารูโตะนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นชุดมาประมาณนี้เลยนะครับอย่างเด่นเลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแอบไม่เนียนแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของรูปประมาณนี้นะครับพร้อม Ice Wall นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับมีทั้ง Ice Wall นะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาด้วยนะครับเนาะพร้อมชุดนารูโตะนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนารูโตะนะครับเนาะมาพร้อม Ice Wall ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือเข้ามาแล้วในตอนนี้นะครับเนาะเพราะว่าเห็นหลายๆนะครับเนาะแบบว่าอยู่ในคราฟแลนด์นะครับทุกคนก็คืออยู่ในโหมดคราฟแลนด์โหมดใดโหมดหนึ่งนะครับที่แบบว่ามีให้ลองชุดนารูโตะด้วยนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าได้ออกมาแล้วนะครับเนาะสำหรับชุดนารูโตะนะครับก็ถือว่าออกมาประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าออกมาดีมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับชุดนารูโตะนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะก็คือสำหรับชุดนารูโตะนะครับเนาะที่แบบว่าออกมานะครับทุกคนก็คือแบบว่ายังจะมีทางด้านของชุดอื่นๆนะครับเนาะที่ ตามหลังกันมาด้วยนะครับทุกคนมีแต่ชุดดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวพี่เอาให้ดูนะครับทุกคนก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นชุดแรกนะครับที่ทุกคนจะได้สุ่มกันนะครับหรือว่าอาจจะมาแจกก็ได้นะครับเนาะก็เป็นชุดนารูโตะนะครับเนาะต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าพี่โคตรชอบเลยนะครับก็คือเป็นชุดคลุมนะครับเนาะที่แบบว่าชอบมากนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าชุดนี้นะครับจะได้ขายดีที่สุดแน่นอนนะครับเนาะถ้าเอามาวางขายนะครับเพราะว่ามันโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเท่จะจัดไปเลยนะครับเนาะไม่มีอันไหนนะครับเท่สู้ตัวนี้ได้แล้วนะครับเนาะหรือว่าชุดนี้ได้แล้วนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับเนาะก็คือสำหรับชุดที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าชุดที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ยังมีอีกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ายังจะมีทางด้านของชุดนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชุดที่จะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเรียกได้ว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดอาจารย์นะครับเนาะแต่ละอาจารย์นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าอัปเดตเข้ามากันแบบซ้ำๆเลยนะครับเนาะแฟนคลับนารูโตะนะครับตอนนี้ไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วนะครับเพราะว่าอดใจไม่ไหวแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นชุดทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน 10,000%นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่ามารีวิวให้ดูนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกของให้แบบฟรีๆละกันนะครับก็เป็นทางด้านของบัตร Garena นะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย